สงสัยมีเหตุแน่นอนนะครับ สงสัยแล้วครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้น น่าจะไม่นานมานี้เองนะครับ เป็นรถขนหินนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้สอบใบขับขี่นะครับยังขับรถไม่เป็นนะครับก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ครูต้านะครับมมส.สอนขับรถยนต์นะครับ0883350072นะครับ มองหาที่เรียนขับรถนะครับอยากสอบใบขับขี่นะครับอยากเพิ่มประสบการณ์ในการขับนะครับอยากขับให้มันมั่นใจนะครับไปได้ทุกที่ไม่ได้ขับเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ถอยหลังทีไรก็โอ้ยยุ่งยากลำบากทุกทีเลยนะครับ ดูแล้วถ้าชอบสไตล์การสอนก็ติดต่อกันเข้ามานะครับอย่าคิดนานนะครับคิดนานก็ขับไม่เป็นสักทีนะครับ ก็มองกระจกบ้างนะครับมือใหม่นะครับมองกระจกบ้างอย่ามองแต่หน้ารถอย่างเดียวนะครับดูนะครับกระจกตรงกลางก็ไว้ดูอะไรนะครับกระจกข้างก็ไว้ดูยังไงนะครับ ประสบการณ์การขับนะครับไม่มีก็ ติดต่อกันเข้ามาเรียนนะครับจะได้ขับเป็นในวัยนะครับจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับทั้งเราทั้งคนขับคนอื่นด้วยนะครับ